สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of convallaria นะครับผม อ่า วันนี้วันที่ สิบหก นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม อีก สาม วันก็จะมีการอัปเดตนะครับ ก็มีตัวละครมานะครับ แตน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 คือใครเอ่ย ก็คือน้องเอ็ดด้านั่นเองนะครับ น้องเอ็ดด้า เออ อันนี้มาจาก Official น่าจะใช่นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องกราบกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า น้องเอ็ดด้าจะเป็นตัวละครที่มี buff เยอะครับ แต่ไม่มีฮิวนะ โอ้ ถามว่าเรามาดูในส่วน tier ดีกว่าครับ เรามาดูในส่วน tier ของไต้หวันแล้วก็ของคนไทยที่จัดนะครับ นี่ อันนี้ถ้าเป็นของไต้หวันนะครับ ก็ไม่มีน้องติดนะ ก็ยังไม่เห็นน้องติดนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าดีไหมหมีใช้คำว่าใช้ได้ดีกว่า เออ ใช้ว่าใช้ได้ ตัวละครที่เพื่อนๆโฟกัสจริงๆก็ควรจะไปเปิดตัว ที ศูนย์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูในส่วน tier คนไทยด้วยนะครับ ว่าตรงกันทุก tier ว่าน้องไม่น้องไม่ได้ขึ้นถึง ที ศูนย์ เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ น้องไม่ขึ้นถึง ที ศูนย์ สักตำแหน่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกก็คือ เราควรจะดองเพชรดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเออชอบน้องอยากเล่น คือจริงๆเกมนี้ต้องบอกบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบวางแผนเก่งๆจริงๆมาใช้ตัวไหนจบก็ได้นะ จะเป็นหอหอนี่มีเห็นว่ามันเน้นแบบถีบตกซะมากกว่า ก็อย่างที่บอกครับถ้าชอบน้องก็เปิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติกะว่าเฮ้ยผมเล่นแบบจริงจังผมจะเอาตัว ที ศูนย์ หมดเลยก็ควรจะดองเพชรไว้ อ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ ugphone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ อันนี้คือแค่มีแนะนำเฉยๆนะครับ ถามว่าเราควรเปิดตัวไหนใช่ไหมครับ ก็ตาม tier ที่หมีเขียนเอ่อตามตาม tier ที่หมีโชว์ตะกี้เลยอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเคยทำไทม์ไลน์ตรงนี้มาละอันหนึ่งอ่ะตัวละครที่เพื่อนๆควรจะต้องเปิดครับก็คือโคโค่อ่าลาเวียโฮมาแล้วก็เอ่อโซเฟียปะวะเออน่าจะใช่แล้วก็ออกัสนะครับ เน้นๆเลยคือสองตัวหลังอ่ะเนี่ยโซเฟียกับออกัสอันนี้จำเป็นต้องจัดนะครับโคโค่ก็ควรจะมีอย่างน้อยก็มีแท้งแบบแน่นๆไปเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะอ้างอิงจากเซฟนอกไปเลยใช่ไหมเซฟนอกที่เขาเพิ่งจัด tier ก็ตามที่หมีขึ้นนะเดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูนะก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ยอย่างน้อยออกัสโซเฟียเนี่ยกอเรียเนี่ยได้แน่นอนสามตัวแน่นอนครับเนี่ยอย่างน้อยตอนนี้เพื่อนๆก็ควรจะหากอเรียไปเลยขึ้นรูปดาวหมายถึงว่าเพื่อนๆต้องอัพดาวให้มันถึงเอ่ออัพดาวให้มันถึงมันจะปลด skill ครับมันจะเก่งตัวที่มันขึ้นรูปดาวนะ ก็ถ้าเกิดจะดองจริงตอนนี้ก็ไปรอเปิดโซเฟียออกัสเลยก็ได้ครับแต่นานแน่นอนนะแต่คืออย่างที่หมีบอกไงว่าถ้าเกิดสมมติกะว่าจะเล่นยาวๆหรือว่าจะเปิดตัวไหนคุ้มไม่คุ้มก็ตามที่หมีแนะนำแต่ถ้าเกิดสมมติเออชอบเป็นน้องเอ็ดการ์ก็สามารถเปิดได้นะครับมันอยู่ที่เพื่อนๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมีรวมโค้ดไปให้นะครับใต้ใต้คอมเมนต์นะแล้วก็เออมันจะมีโค้ดใหม่เมื่อสองวันที่แล้วเผื่อใครพลาดนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปใส่ดูแล้วกันนะครับอ่าวิธีใส่โค้ดครับสำหรับผู้เล่นใหม่กดซ้ายบน
なんか面白いものでもあったの？
กดซ้ายล่างฟันเฟืองครับแล้วก็กดคำว่า redeem code ใส่เลยสำหรับตอนนี้ใช่ไหมถ้าเกิดตัว โอ พี จริงๆก็ควรจะเป็นใช้ยาวก็เป็นกอเรียแหละเบเบอร์ริวก็เหมือนเดิมแล้วก็เป็นในส่วนอีนานันก็ยังใช้ได้ทุกคอนเทนต์อยู่นะครับอันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะถึงไม่มีตัวพวกนี้ก็สามารถจบได้มีก็เห็นคนเขาใช้ตัวธรรมดาแบบเน้นตัวถีบอย่างมาท่าอย่างเงี้ยถีบลงเหวอะเออเขาก็จบมันได้นะครับประมาณนี้แต่คือเกมนี้หอมันเปลี่ยนทุกทุกสัปดาห์หมีไม่สามารถมานั่งทำไกด์แบบทุกทุกอาทิตย์ได้เพราะว่าหมีทำหลายเกมด้วยไงก็เลยเออไม่เอาแล้วกันจริงๆหมีก็เห็นมีฝรั่งกับคนไทยทำเยอะอยู่แล้วก็เลยแบบเออก็ปล่อยปล่อยไปบ้างก็ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะก็เผื่อใครจะเปิดน้องก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าควรเปิดเอ็ดด้าไหมหรือว่าเออยังไม่เปิดแล้วหรือว่าเรามีตัวในดวงใจจะเปิดตัวไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกม Sword of Cavaliers อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับเออหมีก็ยังไม่ได้ไปไหนเห็นบ้างเนี่ยหมีก็ยังเล่นอยู่เนี่ยสามสิบหกแต่ว่าตอนนี้ก็ทำหลายเกมแหละมันก็เลยแบบลงเกมเต็มเกมหนึ่งเต็มเต็มไม่ค่อยได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ